โคตรตื่นเต้นเลยผู้ชม ที่วันนี้จะได้พามาดูรถแข่งตัวเป็นๆของ ดับเบิลยู อาร์ ซี เห็นแล้วขนลุกเลยนะครับ ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า ครับ เป็นรถแข่ง Lancer อีกหนึ่งคันของ Rally Art ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนในยุค Millennium หรือยุค สองพัน ต้นๆเนี่ยต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่า มันเป็นรถแข่งระดับตำนานของ Rally Art อ่ะเราไปดูประวัติของ Rally Art กันนะครับ ว่าเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด กับบอดี้ของ Mitsubishi Colt นะครับผม ถัดมาเรื่อยๆก็จะเป็นโมเดลของเอ่อในตัวของ Lancer กล่องไม้ขีดนะครับผม นี่กล่องไม้ขีดนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Galant วี อาร์ โฟร์ ในในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นในยุคของ Evolution หนึ่ง มาเรื่อยๆนะครับผมไล่มาเรื่อยๆตั้งแต่ Evo หนึ่ง Evo สอง Evo สาม ถัดมาเป็น Evo สี่ นะครับไปจนถึงยุค Millennium นะครับนั่นก็คือปี สองพัน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มาใช้ Evo ห้า Evo หก นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะมาสิ้นสุดในโมเดลของที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ นั่นก็คือ ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า นั่นเอง ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า นะครับนี่ เป็นรถในปี สองพันแปด รถแข่งที่ทาง Mitsubishi เนี่ยหมายมั่นปั้นมือให้มาเป็นอันดับหนึ่งของ World Rally Championship นะครับ ตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีการขยายฐานล้อนะครับ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ในเวอร์ชั่นของถ้าเทียบปีกันเนี่ย จะตรงกับเอ่อ Evo แปด นะครับ ขยายฐานล้อนะครับจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนนะครับผมนี่ก็คือการขยาย ฐานล้อนะครับ ให้กว้างออกมาเพื่อรองรับการขับขี่ที่เอ่อเป็นแบบของแรลลี่นะครับผมรวมไปถึง ล้อแม็กเนี่ยผมสังเกตดูแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ห้ารูนะเขาใช้สี่รูก็แปลกใจเหมือนกัน การเก็บรายละเอียดของรถแข่งใน museum ของมิของมิซูนะครับผมต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีการ renovate นะครับก็คือปีสุดท้ายของรถเนี่ยปีสุดท้ายของรถนะครับ มาสภาพไหนเขาอยู่สภาพนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการที่แบบว่า รักษาสภาพของรถแข่งไว้ได้มากที่สุดนั่นเอง อ่ะกระจกนะครับ กระจกยุคนี้เนี่ยถ้าในในปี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 เก้าสิบเขาจะเรียกกระจกทรงกานาดอ พูดกานาดอปุ๊บหลายคนบอกว่าผมแก่ทันที ยังไม่เชิงนะครับผมในโมเดลของ ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า นะครับ เป็นปีแรก ๆ ที่นำเอา Paddle Shift มาใช้นะครับ คือการเปลี่ยนเกียร์ด้วยหลังพวงมาลัยเป็นครั้งแรก ๆ ของ Mitsubishi นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำที่สุดในยุคอีกรุ่นหนึ่ง หางหลังแปลกแปลกใจมากปกติหางหลังเขาอยู่ตรงนี้ แต่หางหลังของเจ้า ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า ขยับเข้าไปนะครับ เพื่อ Aerodynamic นะครับ ไฟท้ายผมบอกเลยนะครับว่าตัวของ ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า เนี่ย คล้ายกับโมเดลตัวของ Lancer บ้านเรามากเลยนะครับ ดูจากดูจากทรง อ่าในตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย Lancer ตัวนี้ก็จะเทียบกับ Evo เจ็ด ใกล้ๆเคียงกับโมเดล Evo เจ็ด นั่นเองนะครับสำหรับสเปคเครื่องยนต์ของตัว ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ ซี จี หกสาม สี่ สูบนะครับ Double Overhead Camshaft ความจุประมาณ สองพัน ซีซี นะครับตีตีเฉลี่ย แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย แรงม้านะครับแรงบิดก็ประมาณ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับถ้าตีเป็นหน่วยของนิวตันนะอันนี้ก็เป็นหน่วยกิโลกรัมเมตรด้วยกันครับผมคนที่สนใจจะมาดูในโมเดลของ Lancer ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า นะเป็นชื่อเต็มของเขานะครับก็ไปดูได้ที่งาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ และนี่คืออีกหนึ่งตำนานของ Mitsubishi นะครับกับการแข่งขันปารีสดาก้านะครับนั่นก็คือ Mitsubishi Pajero นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Mitsubishi Pajero เนี่ยเริ่มเข้าทำการแข่งขัน แรลลี่ดาก้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับหรือว่า ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในปีนั้น Mitsubishi Pajero นะครับ เข้าเส้นชัยด้วยประเภทนะครับ Production Car ที่ไม่มีการดัดแปลงใดๆเลย จนมาในปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงถือเป็นปีที่สามที่ Mitsubishi Mitsubishi Pajero เนี่ยได้เข้าการทำการแข่งขันเนี่ยได้คว้าชัยเป็นครั้งแรกนะครับและรถคันนั้นเนี่ยมาอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราไปทำความรู้จักสั้นๆสำหรับแรลลี่ดาก้ากันแรลลี่ดาก้านะครับเป็นการแข่งขันแรลลี่ที่โหดที่สุดในโลกใช้เวลาการแข่งขันมากกว่า ยี่สิบสอง วันกับเส้นทาง ประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถต้องแข็งแกร่งขนาดไหนถึงจะผ่านเส้นทาง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรได้นะครับนี่ก็คือคำตอบนะครับสำหรับในตัวของ Mitsubishi Pajero นี่นะครับสุดหล่อของเรานะครับเรียกว่าเป็นคุณปู่คุณปู่ที่สุดเฟี้ยวนะครับในยุคนั้นนะครับนั่นก็คือ Mitsubishi Pajero นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ สี่ จี ห้าสิบสี่ นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบพัฒนามาเป็นพิเศษเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะเครื่องยนต์ สองพันหกร้อย ซีซี แรงม้าสูงสุดนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้ากับแรงบิดราว สามร้อย สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะถ้าตีตีจากตัวกิโลกรัมเมตรนะมาเป็นนิวตันเมตรนะครับถังน้ำมัน สามร้อยยี่สิบ ลิตรด้วยกันตัวรถนะครับนี่เป็นตัวรถแบบสองประตูนะครับเป็นสองประตูที่เขาเรียกว่ามีการดัดแปลงมาค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของผ่านสมรภูมิรบค่อนข้างหนักหนาเลยทีเดียวนะครับดูในตัวนี้นะครับ part รอบคันเนี่ยต้องบอกว่ามีการลดน้ำหนักนะครับโดยใช้คาร์บอนเคฟลาร์นะครับทำให้ตัวรถของ Pajero ตัวนี้เนี่ย เรียกว่ามีน้ำหนักลดลงถึง สองร้อย กิโลกรัมด้วยกันเนี่ยชิ้นนี้นะครับ เคาะยังเป็นเหล็กอยู่แต่ว่าเขายังมีชิ้นในที่เป็นคาร์บอนเคฟลาร์อยู่นะครับผมอ่ะนะครับเราไล่มาเรื่อยๆ ความเฟี้ยวของเขาเนี่ยอยู่ที่ผ่านเส้นทางมาเป็นแสนกิโลเมตรด้วยกันนะครับผมกระจกมองข้างไม่ธรรมดานะฮะนี่ แล้วก็ที่ผมบอกก็คือเนี่ยชิ้นเนี้ย พวกครอบพวกเนี้ยจะเป็นคาร์บอนเคฟลาร์หมดเลยฟังเสียงนะ อ่าเป็นไงไม่กล้าเคาะกลัวกลัวกลัวสภาพนะแต่ว่า เคาะอย่างเงี้ยแค่นี้ไม่มีผลหรอกเพราะว่ารถเขาผ่านมาสมรภูมิมามากมายเลยทีเดียว ช่วงล่างนะครับ ที่จะผ่านการแข่งขันมาเป็นหมื่นกิโลเมตรเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนเขาเปลี่ยนจากเป็นอ่าเปลี่ยนจากแหนบนะครับเป็น Three Link นะครับ อ่านี่เป็น Three Link นะครับ Three Link หน้าตาเป็นไงนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขาจะไม่ให้ช่วงล่างขยับนะครับก็คือเอาตัวสายรัดเนี่ยรัดเอาไว้ก็จะทำให้ กระชับอยู่อย่างเงี้ยเป็นก้อนๆนะครับจริงๆจริงๆช่วงล่างมันจะสูงมากกว่านี้นะครับผม เนี่ยสีสีเสือเนี่ยยังคงเป็นสีเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยในปีนั้นนะครับในปีหนึ่งเก้าแปดห้า ภายในห้องโดยสารนะครับผม เราส่องไปดูแล้วเนี่ยดูดิอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนเลยทั้ง Twin Master เนี่ยตัวจับระยะทางนะครับตัวในเรื่องของโอ้โห ต่างๆมากมายนะครับเป็นดิจิตอลเป็นตัวเลขไฟฟ้านะครับ นี่ก็คือ Mitsubishi Pajero นะครับ ที่เป็นตำนานอีกบทหนึ่งของ Mitsubishi นะครับที่ฝ่าสมรภูมิดักก้า แรลลี่ที่มีการแข่งขันโหดที่สุดในโลกนะครับสำหรับคนที่สนใจตำนานในนี้ของ Rally Art ไปดูได้ที่ Motor Expo นะครับ และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งโมเดลในตำนานของ Mitsubishi ประเทศไทยเลยทีเดียวสำหรับในตัวของ Mitsubishi Leo ในปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ Mitsubishi Motor นะครับตอนนั้นยังไม่เป็น Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะครับได้เข้ามาเปิดตลาดในเมืองไทยด้วยโมเดลรถสามล้อที่ชื่อว่า Mitsubishi Leo นะครับยอดขายของเขาเนี่ยในยุคนั้นนะย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสี่ ที่ญี่ปุ่น ตกหนึ่งเดือนเนี่ยได้หนึ่ง พัน คัน นะครับในปีเดียวกันนี้เองนะครับ Mitsubishi นะครับได้เปิดตัวพร้อมกันนะครับนั่นก็คือ Mitsubishi Colt นะครับที่จะมาทำตลาดในบ้านเราในปี สองพันห้าร้อยสี่ ก็คือในปีนั้นเอง Mitsubishi เปิดตัวด้วยสองโมเดลนะครับนั่นก็คือ Mitsubishi Leo และ Mitsubishi Colt ด้วยกัน ข้างหลังนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Mitsubishi Leo หน้าตาเป็นยังไง ในปีในอดีตเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรถในเชิงพาณิชย์เลยนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เขาเรียกสามร้อยซีซีนะครับผม ระยะตัวรถเนี่ยอยู่ประมาณที่ความยาวสองเมตรแปดนะครับกว้างอยู่ที่เมตรสองแล้วก็ความสูงของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรห้านะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ประสบความสำเร็จอีกรุ่นหนึ่งของ Mitsubishi ความน่ารักน่าหยิกของ Mitsubishi Leo เนี่ยต้องบอกก่อนว่าชื่อของเขาเนี่ย Mitsubishi Leo เนี่ยมันเป็นชื่อของตัวการ์ตูนในยุคนั้นนะครับเป็นการ์ตูนมังงะญี่ปุ่น หน้าตาของเขานะครับก็ดูดูนะครับเพราะว่า หน้าตาคิคุขนาดไหน หน้าไฟหน้าไฟหน้ากลมนะครับ พร้อมกับจะงอยปาก ปากนิดจมูกหน่อยถือว่าเป็นโมเดลที่น่ารักเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ชื่อนะครับนี่กระจังหน้ากระจังหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับข้างในเป็นแตรนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่เรียกว่าน่ารักน่ารักมากนะครับผมรวมไปถึงนี่ที่เราอยู่กันก็คือล้อด้านหน้านะครับ เป็นโช้คแบบสาแหรกนะโช้คตัวนี้เขาเรียกเป็นโช้คสาแหรกนะครับไม่ได้โช้คแบบยืดยุบแบบตรงๆนะครับก็คือโช้คจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ใช้ใช้คานในการช่วยซับแรงนะครับเขาเรียกโช้คแบบสาแหรกนะ นี่ด้านข้างนะครับไล่จากประตูไปเป็นชิ้นเดียวกันนะครับคือสีเนี่ยสียังเป็นสีเดิมโรงงานนะครับแล้วก็คือมีการตีขึ้นตีขึ้นขอบเนี่ยดูดิ ความเนียนของงานนะครับถือว่าทำได้ดีเลยเป็นเส้นยาวเนี่ยแทบจะไม่มีแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับรวมไปถึง นี่ความคลาสสิกของเขาอยู่ที่ขอเนี่ยขอเกี่ยวพวกนี้รถคลาสสิกเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆครับรถในในอดีตในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ รวมไปถึง แปดสิบ เนี่ยถ้าเป็นรถใช้งานเนี่ยจะมีขอเกี่ยวตรงนี้และที่สำคัญผมก็มองหาอยู่ว่าที่เปิดน้ำมันเปิดเติมน้ำมันอยู่ไหนนี่ฮะ มันอยู่ตรงนี้เลยที่เติมน้ำมันฝาเติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ยางนะครับเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยคือเดิมโรงงานเลยนะครับอุ้ย เดิมโรงงานนะครับเป็นน่าจะเป็นขนาดเนี่ยขนาดเก้านิ้วกว้างห้านิ้วนะเป็นล้อแม็กเป็นยางไลท์ทรัคนะครับ ก็ตามยุคตามสมัยเลยนะครับผมนี่นะฮะเก็บ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ารถพวกนี้เขาจะไม่มีการฟื้นคืนสภาพนะ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างโช้คขอมุดดูหน่อยอ่ะเป็นแหนบนะครับเป็นแหนบ เป็นแหนบนะครับผมยังคงใช้เป็นแหนบ เพราะว่ารถกระบะในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีการใช้ช่วงล่างแบบคอยสปริงนะ ก็ยังต้องใช้แหนบอยู่นะครับผม เรื่องของภายในห้องโดยสารดูกันเลยนะครับ ความ เล็กกระทัดรัดเนี่ยมีให้มาครบค่อนข้างครบถ้วนนะ ที่นั่งสองที่นั่งพร้อมกับเกียร์นะครับแล้วก็พวงมาลัยนี่เป็นการนำเหล็กมาขึ้นรูปเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางก็เป็นจอมาตรวัดความเร็วอย่างเดียวนะครับที่เหลือก็จะไม่มีความอำนวยความสะดวกใดๆเพราะว่าเอ่อเรียกว่าเป็นรถเพื่อการพาณิชย์อย่างที่บอกครับผมเรื่องของเบรกคันเร่งคลัตช์เนี่ยก็ดูแบบพื้นๆเลยนะครับไม่ได้มีความพิเศษใดๆนะครับก็คือเป็นเหล็กและเหยียบเลยนะครับผมก็เป็นการเน้นการใช้งานนะครับแล้วก็ร่วมกับในราคาที่ไม่สูงมากในยุคนั้นแต่จำเขายังไม่ได้บอกตัวเลขราคานะครับว่าในยุคนั้นเนี่ย Mitsubishi Leo ราคาเท่าไหร่ สำหรับคนที่สนใจในตัวของ Mitsubishi Leo เนี่ยไปดูได้ที่งาน Motor Expo นะครับคันนี้ก็จะประจำการที่บูธ Mitsubishi สนใจไปดูได้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะว่าถ้าคุณจะดูเนี่ยคุณจะต้องไปถึงญี่ปุ่นแต่ยิ Mitsubishi เขายกรถมาให้ดูแล้วไม่ควรพลาดจริงๆ